สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่างทำนานนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาทำเครื่องดายหญ้านะครับ จากเศษเหล็กนะครับ ผม ก็บ้านเราเป็นเศษมีเศษเหล็กเยอะนะครับ เศษเหล็กที่เหลือจากการทำนั่นทำนี่นะครับ ผมก็เยอะ เดี๋ยวเราจะเอาเศษเหล็กนะครับ มาทำเป็นเครื่องดายหญ้าแล้วก็ ทำเป็นคราดนะครับ ผม ก็จะเป็นตัวเดียวกันคือฝั่งหนึ่งเป็นดายหญ้าแล้วอีกฝั่งหนึ่งเป็นคราดนะครับ ก็เราจะใช้ตัวนี้แหละเดี๋ยวมาดูการทำกันนะครับ คราดเราจะใส่ทั้งหมด7ฟันนะครับ ผมเป็นเลขมงคลนะครับ7ฟันนะครับ แล้วก็หารนะครับ สำหรับการใส่ฟันคราดเราจะใส่ห่างกัน5เซนนะครับ ความยาวของคราดเราทำที่30เซนติเมตรนะครับ ผมแล้วก็ ความถี่ของฟันอยู่ที่5เซนนะครับผม ครับผมเราก็ได้แต่งคมเรียบร้อยแล้วนะครับ คมทั้งสองฝั่งนะครับผม ก็คมนะครับให้คมที่สุดเท่าที่จะคมได้นะครับเพราะว่า จะได้ถากหญ้านะครับผม เวลาเราประกอบนะครับแล้วก็ จะ ประกอบลักษณะนี้นะครับผม ฝั่งนี้จะเป็นที่ถากหญ้านะครับที่ดายหญ้านะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นคราดนะครับผม จะประกอบลักษณะนี้นะครับแล้วเราก็จะทำองศาเวลาเชื่อมนะครับผม เราจะประกอบด้ามคราดก่อนนะครับเพราะว่าให้คราดเราได้องศาคราดแล้วเราก็จะมาเชื่อมใบ ใส่ด้านนี้นะครับผมให้ได้องศาประมาณลักษณะนี้นะครับแต่เราจะเชื่อมด้ามกับคราดก่อนนะครับผม ครับผมสำหรับการประกอบนะครับเราก็จะประกอบ ฝั่งคราดนะครับก็จะมี องศาที่ขนานกับด้ามนะครับผมอยู่ที่90องศาพอดีนะครับส่วนจอบถากนะครับผมฝั่งนี้จะเป็นตัวที่ดายหญ้านะครับก็จะองศาก็จะไม่ถึง90องศานะครับจะอยู่ที่ประมาณน่าจะประมาณ60กว่าๆนะครับผม60องศานับจากฝั่งนี้มานะครับ ก็จะไม่ได้ฉากนะครับก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับผม เพราะว่า จะใช้สำหรับดายหญ้านะครับแล้วก็ลดแรงเราจะไม่ปวดหลังนะครับถ้ามันได้ฉากเกินไปมันจะ ต้อง ตั้งเกินไปอันนี้เราจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม เวลาเราถากหญ้าก็จะใช้องศาอยู่ที่ประมาณ45องศาในการ ดายหญ้านะครับเพราะว่าจะได้ลดภาระด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะเชื่อมนะครับแล้วก็ดาม เหล็กนะครับผมมา2ด้านนะครับเพื่อให้แข็งแรงนะครับ เรียบร้อยครับผมสำหรับจอบดายหญ้านะครับ แล้วก็พร้อมคราดนะครับผมก็ได้ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันนะครับ ว่าประสิทธิภาพของ จอบดายหญ้าของเรานะครับ ที่ดายหญ้าและก็คราดของเราจะเป็นยังไงนะครับ ผมไปชมกันครับ ครับผมสำหรับด้ามจอบนะครับ เราทำยาวนะครับ177นะครับ ผมเพราะว่าเหล็กมันเหลือนะครับ ผม ถ้ายาวไว้ไม่ผิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นทั้งด้ามจอบแล้วก็ เป็นที่ถักดายหญ้านะครับ เป็นที่ดายหญ้าแล้วก็เป็นคราดนะครับ ผมคราดยิ่งยาวยิ่ง กวาดง่ายนะครับ ผม ก็เราทำเผื่อไว้เลยนะครับแล้วเราจะไปทดลองกันนะครับ ว่าใช้ดีไหมนะครับ ผม ไปชมกัน ครับผมสถานที่ทดลองนะครับ ก็เป็นข้างบ้านของเราเองครับผม รกมากนะครับ จะมีทั้งหญ้าเป็นหญ้าต้น แล้วก็เป็นหญ้าเขาเรียกว่าอะไร ที่มันอยู่ในดินนะครับ ผม มีทุกหญ้าอย่างนี้นะครับรกมากนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบดูนะครับ ว่าประสิทธิภาพใช้ดีแค่ไหนนะครับ ไปชมกัน ครับผมใช้โอเคนะครับผมถือว่าโอเคนะผมว่านะครับ น้ำหนักก็โอเคนะครับผม เราจะลองคราดดูนะครับ ฝั่งนี้เป็นคราด ครับผมถือว่าโอเคนะครับผมดีกว่าใช้จอบนะครับ ง่ายนะครับง่ายแล้วก็ดินเรียบกว่าใช้จอบนะครับผม ก็ สำหรับการพาทำ ที่ดายหญ้านะครับจอบดายหญ้าพร้อมคราดนะครับผม สไตล์ช่างทำนานขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามและ Subscribe นะครับสวัสดีครับ